สวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับวันนี้มีรถไถฟอร์ดหนึ่งคันหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ อ่าเป็น เจ็ดเจ็ด ที ห้า ครับ เดี๋ยวดูไปเร็วๆด้วยกันเลยนะฮะ อุปกรณ์ด้านหน้าของ ซี เอ็ม ที นะครับ ด้านหน้าของ ซี เอ็ม ที อ่ายางหลังสวยครับยางหลังสวย ติดตั้งกระบอกชักข้างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับผ่านมากับผานพวนเจ็ดใบนะครับใบเต็มๆครับ ใบเต็มๆดูด้านท้ายไปด้วยกันเร็วๆนะฮะ นี่ครับ ฝาไฮมีรัดด้านซ้ายมานะครับแต่ไม่มีผลในการใช้งานนะฮะ นี่ครับหูลากสวยครับ หูลากสวยสีเดิมๆเลยนะครับตามสภาพนี้เลย ยางหลังสวยทั้งสองเส้นเลยนะฮะ เดี๋ยวดู นี่นะครับ เป็น เจ็ดเจ็ด ที ห้า นะครับผม เกียร์ ซี เจ็ด ครับ อ่า นี่นะฮะเราเก็บสีล้อไปให้ใหม่นะครับ ครับเราคงสภาพเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ฮะ คันนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะฮะ เดี๋ยวจะให้รถได้ทำงานให้ดู สักครู่นะครับ นี่ฮะ คันนี้ขาย สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบจัดไฟแนนซ์นะฮะ ใครที่จะผ่อนกับไฟแนนซ์นี่จัดได้ประมาณแสนเจ็ดครับ ใช้เงินดาวประมาณเจ็ดหมื่นครับ อันนี้ไฮดรอลิกหน้าทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับผม นี่ครับ ไฮดรอลิกหลังก็ทำงานปกตินะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว ดูฟันที่ปลายท่อ รถสวยครับรถพร้อมโรงงานเลยครับ ผมจะคงสภาพเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ นี่ครับรถพร้อมใช้เลยครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดันดินทำงานให้ดูนะครับ นี่นะฮะ รถแรงดีเลยครับผม นี่นะครับ รถสวยครับไฮดรอลิกดี เฟืองท้ายเงียบนะ อ่านี่นะครับระบบส่องสว่างต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อแล้วนะครับ อ่าครับวางเลยพ่อ วางหน้าหลังเลย เดี๋ยวผมทวนรายละเอียดให้ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับคันนี้เป็น เจ็ดเจ็ด ที ห้า นะครับ เจ็ดเจ็ด ที ห้า ที ห้า อุปกรณ์ด้านหน้าของ ซี เอ็ม ที นะฮะ ของ ซี เอ็ม ที นี่นะครับ อ่า คานหน้าเป็นคอช้างนะครับขายตามสภาพนี้เลยนะฮะ นี่นะครับอาจจะมีสีที่ไม่สวยบ้างครับแต่สภาพรถดีครับสภาพโดยรวมดีรถพร้อมโรงงานเลยฮะ ครับอุปกรณ์ด้านหน้า ซี เอ็ม ที ครับผานพวนเจ็ดใบข้างหลังนะฮะ อ่าผมไม่แน่ใจยี่ห้ออะไรแต่ทรงคล้ายๆของ พี ที ชัยมอเตอร์ครับนี่ครับ อ่าราคานะครับคันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยอดจัดไฟแนนซ์ประมาณแสนเจ็ดนะครับ อ่าถ้าท่านใดสนใจรถแล้วก็ต้องการจัดไฟแนนซ์โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง มาดูรถมาลองทดทดลองขับรถได้ที่บ้านพรหมยาสันตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไปเร็วๆนะครับเวลามีน้อย เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ คันนี้คงสภาพเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ นี่นะครับเครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีเลยครับ ระบบพร้อมทำงานได้เลยครับคันนี้ นี่นะครับ เดิมๆครับสภาพเดิมๆ ภาพเดิมๆเลยครับ นี่ครับ มาลองทดมาทดลองขับรถได้ครับมาทดลองขับรถได้ อ่าเก่าแต่สีนะครับแต่สภาพสภาพดีครับ รถพร้อมโรงงานครับคันนี้ ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ จักรพงษ์รถไถฟอร์ดนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ